สวัสดีครับแมวมองโปนทุกท่านนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่จุฬานะครับ วันนี้นะครับทุกคนนะก็ วันนี้เนื่องในวันที่เขาบอกว่าเป็นวันส้มตำโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านส้มตำแซ่บๆนัวๆอร่อยๆทานกันนะครับ ทุกคนตามมาเลยครับ ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกคนครับนะทุกคนเดี๋ยวเดินหาร้านที่แบบแซ่บๆนัวๆนะครับทุกคนเพราะว่าในจุฬาเนี่ยมันจะมีร้านแบบ ขายของเยอะนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็ มาเดินหานะครับว่า ร้านไหนที่มันแซ่บๆจวดๆแล้วก็ ราคา ไม่ค่อยแพงนะครับทุกคน <laughs> นะโอเคทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ ร้านร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับไปเลยครับส้มตำข้างทางทุกคนนะตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ร้านลาบอานอนนะครับ จุฬาสามนะครับ ผมอ่านไม่ผิดนะครับทุกคน เนี่ยนะครับนะ ร้านลาบอานอนนะครับ จุฬาสามนะครับ จะเป็นอาร์เซนอลก็ไม่อาร์เซนอล <laughs> เนื่องจากวันนี้เป็นวันส้มตำโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสั่งเมนูที่เป็นส้มตำนะครับทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็สั่งออเดอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนะวันนี้จะเน้นเป็นเมนูส้มตำนะครับ เพราะว่าเมนูส้มตำวันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นวันส้มตำโลกนะครับ ทุกคนโอเค ทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทุกคนนะครับนะ เมนูแล้วก็อาหารที่เราสั่งไปก็มาส่งครบแล้วนะครับ ทุกคนนะก็เริ่มต้นด้วย ส้มตำอันนี้จะเป็นตำโคราชนะครับทุกคนนะตำไทยโคราชนะครับนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่อมหมูนะครับ ทุกคน อ่อมหมูนะครับนะอันนี้ข้าวเหนียวนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บ เครื่องในหมูนะครับ ทุกคน อันนี้จะเป็นคอหมูย่างนะครับ ทุกคนนี่คอหมูย่างโอ้ยแซ่บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำข้าวโพดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูทอดนะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะครับมะนาวบีบนิดนึงนะครับนะ โอเคนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพริก กระเทียมนะครับอันนี้ก็จะเป็นผักนะครับทุกคนโอ้ผัก มีโหระพานะครับกะหล่ำปลีนะครับแล้วก็ผักกาดนะครับทุกคน นะอันนี้ก็จะเป็นเป็นไส้ทอดนะครับทุกคน ไส้ทอด แบบทอดกระเทียมนะครับทุกคนแล้ววันนี้ก็ตำไทยใส่ไข่เค็มนะครับ ตำไทยไข่เค็มนะครับทุกคนโอ้เมนูตำตำเลยนะครับวันนี้ แล้วก็นี้ก็จะเป็นตำซั่วนะครับทุกคนโอ้ทุกคน เยอะแยะเลยนะครับทุกคนวันนี้หลากหลายเลยนะครับนะโอเคนะครับทุกคน ก็ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดนะครับก็ถามข่าวถามคราวนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้าง สบายดีบ่สบายดีบ่ครับโรบูร้อยแมวบางโอน <laughs> โรบูหมายถึงว่าสบายดีไหมครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะก็ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับทุกคนนะก็เหลืออย่างเดียวนะครับยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับยังไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ถ้าถูกก็จะโอ้โห นะครับนะอืม ก็จะสบายกว่านี้นะครับทุกคนนะก็รอความหวังต่อไปนะครับนะโอเคนะครับทุกคนนะท่านใดยังไม่ทานข้าวนะครับตักข้าวมานั่งแซ่บนั่งจวดกับผมเลยนะครับทุกคน จัดไปนะครับทุกคนขอซดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับทุกคน อืม อืมอร่อยครับทุกคน ข้าวเหนียว ตำซั่วนะครับทุกคน นี่จะเป็นตำข้าวโพดนะครับทุกคนลอง อืม ไส้ทอดจิ้มกับซอสพริกนะครับทุกคน อืม นี่จะเป็นตำโคราช อือหือ ลองตำไทยไข่เค็มนะทุกคน ตำไทยไข่เค็มนะครับ ซี่โครงหมูทอด อร่อยครับ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน บรรยากาศก็สบายๆนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ฟ้าแจ้งจางปาง อืมเขาจะเน้นแมงลักนะครับ ทุกคน ตำซั่วครับ อร่อยครับทุกคน ลองคอหมูนะครับจิ้มกับซอสพริกนะครับทุกคน อร่อยครับ ขออนุญาตจัดการกับอาหารในโต๊ะนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนรอสักครู่ครับ โอเคครับทุกคนนะก็ วันนี้ก็พาทุกคนทุกท่านนะ มาฉลอง เนื่องในวันส้มตำโลกนะครับทุกคนครับ อันนี้เป็นตำโคราชนะครับ เกือบหมดนะครับทุกคน อร่อยมาก ซี่โครงหมูทอดหมด นะครับอ่อม หมดนะครับ ทุกเมนูอร่อยมากนะครับแซ่บครับจัดการแบบ เรื่องตับเลยนะทุกคน <laughs> ก็ อร่อยแล้วก็แซ่บจวดๆเลยนะครับทุกคนโอ้ นะโอเคอีกคำหนึ่ง โอเคครับทุกคนนะอันนี้ก็ พาทุกคนนะมาแซ่บมาจวดกับอาหารอีสานแบบแนวส้มตำนะครับฉลองเนื่องในเทศกาล วันส้มตำโลกนะครับทุกคนอร่อยแซ่บมากนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับดูคนละคลิปหนึ่งคลิปแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับดูคนละหนึ่งโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมประแดงเพลินช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมถ้าหากว่าเจอคลิปนี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาเป็นเพื่อนกันนะครับทุกคนนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงทุกวันนะครับนะโอเควันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับจุงจ้าสวัสดีครับพบกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ